โอ้ยน่าสนุกจัง ขอแบมลองทำได้ไหม
ได้ มา เออ อ่ะนี่ โอเค
เราก็โยนลงไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ซ้ายขวา
อย่างนี้เหรอ
ใช่
โอ้ย
โอ้ ได้เอาขึ้นเลย เทแล้วก็เท ไปครับ โอ้
ร้อนนะ
อืม นี่ ชิมหน่อยสิ
อืม ฝีมือใช้ได้เลยนะเนี่ย
ต่อไปแบมจะได้มาช่วยไอทอดข้าวเกรียบขายไง
อืม สุกกำลังพอดีเลยอ่ะ
ไป
ข้าวเกรียบจ้าข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบร้อนๆเลยจ้า ข้าวเกรียบไหมจ้าข้าวเกรียบจ้า ข้าวเกรียบแล้วล่ะ
กลับกับพี่
พี่แอนพี่หาฉันเจอได้ไงเนี่ย
ฉันเป็นพี่แก แกนึกว่าจะหนีฉันพ้นเหรอ ไปกลับบ้าน
คุณปล่อยตัวแบมเดี๋ยวนี้นะครับ คุณไม่มีสิทธิ์มาบังคับจิตใจคุณแบมนะครับ
แกเป็นคนนอก ไม่มีสิทธิ์มายุ่งเรื่องของครอบครัว ไปยายแบมกลับบ้าน ไป
ไม่
ปล่อยดิ
ปล่อยฉันนะปล่อย
ปล่อย แบม แบม
นั่ง ตั้งสติได้แล้วยายแบม เลิกยุ่งกับไอ้พ่อค้าคนนั้นได้แล้ว คุณดับเบิลเนี่ยเขารอแต่งงานกับแกอยู่
ฉันไม่แต่ง ฉันไม่ได้รักคุณดับเบิล พี่เลิกบังคับฉันสักที
แต่งไปเดี๋ยวแกก็รักกันเองนั่นแหละ แกอย่าลืมสิ ถ้าเกิดว่าแกเนี่ยแต่งงานกับคุณดับเบิลเนี่ยเขาก็จะรักษาโรคหัวใจให้แก แล้วเขาเนี่ยก็จะใช้หนี้ให้กับครอบครัวเราด้วยนะ ยายแบม ถ้าเกิดว่าบ้านเราโดนยึดขึ้นมาจะทำยังไง
แต่ฉันไม่ได้รักเขา พี่จะให้ฉันแต่งงานกับคนที่ฉันไม่ได้รักได้ยังไง อีกอย่างฉันก็มีคนรักแล้วด้วย แล้วเราก็แต่งงานกันแล้ว
ยายแบม แกจะบ้าเหรอ เอาชีวิตไปฝากไว้กับไอ้พ่อค้าข้าวเกรียบนั่นน่ะนะ ดู ขนาดแหวนแต่งงานเนี่ย มันยังไม่มีปัญญาซื้อแหวนดีๆให้แกเลย
ถึงไอเขาจะไม่รวย ไม่ได้มีเงินมีทองมากมายอะไร แต่เราก็รักกันนะพี่แอน
แต่ความรักเนี่ย มันต่อชีวิตให้แกไม่ได้ ก่อนที่แกจะเลือกความรัก แกเลือกชีวิตตัวเองก่อนดีกว่าไหม
ถ้าต้องเลือกใช้ชีวิตอยู่กับคนที่ฉันไม่ได้รัก ฉันยอมตายในอ้อมอกของคนที่ฉันรักดีกว่า
ทำไมแกดื้อแบบนี้เนี่ยยายแบมยายแบม
ผมบอกคุณแล้วว่าวิธีนี้มันไม่สำเร็จหรอก ใช้วิธีของผมดีกว่า
วิธีของคุณ
คุณอย่าลืมสิครับคุณแอน ว่าครอบครัวคุณเป็นหนี้ตั้งเท่าไหร่ ไหนจะน้องสาวคุณที่ป่วยเป็นโรคหัวใจ รอวันผ่าตัดอีก ผมขอแค่อย่างเดียว ขอให้แบมมาแต่งงานกับผม แล้วผมจะช่วยพวกคุณกับน้องเอง
แบม แบม ผมมาหาคุณแล้วนะแบม พวกคุณปล่อยตัวแบมออกมาเดี๋ยวนี้นะ แบม
นายตามมาถูกได้ไง
แบมอยู่ไหนครับ ปล่อยตัวแบมออกมาเดี๋ยวนี้นะครับ
นายคิดว่าเป็นใครมาสั่งฉันเนี่ย คนแบบนายอ่ะดูแลแบมไม่ได้หรอก
คุณพูดอะไรครับ ผมรักแบมจริงๆนะครับ ปล่อยตัวแบมออกมาเดี๋ยวนี้นะครับ อย่ามาขัดขวางความรักของเราเลยครับ
ความรักของนายเนี่ย มันต่อชีวิตให้กับแบมไม่ได้หรอกนะ
คุณพูดอะไรของคุณครับ ผมไม่เข้าใจ นี่มันอะไรกันอะ แบมเป็นโรคหัวใจเหรอ ทำไม แบมไม่เคยบอกผมเลยครับ
ใช่ แบมเป็นโรคหัวใจ แล้วถ้าเกิดว่าแบมเนี่ยไม่ได้รับการผ่าตัดหัวใจให้เร็วที่สุดเนี่ย แบมอาจจะหัวใจล้มเหลวแล้วก็ตายเลยก็ได้
อะไรนะครับ
วิธีเดียวที่จะรักษาแบมได้คือปล่อยให้แบมเนี่ยไปแต่งงานกับคุณดับเบิลนักธุรกิจที่เขามีเงินที่สามารถรักษาและดูแลแบมได้ตลอดชีวิต ขอร้องล่ะ ถ้านายรักน้องสาวฉันจริงเนี่ย ช่วยปล่อยน้องสาวฉันไปได้ไหม
แต่ว่าผม
นายเองก็ไม่มีปัญญารักษาฉันก็ไม่มีปัญญา วิธีเดียวก็คือปล่อยให้แบมเนี่ยไปแต่งงานกับคนที่ดีๆที่เขามีเงินนายเข้าใจใช่ไหม
โหแบม ทำไมแบมไม่เคยบอกผมเลยอะ
ก็เพราะว่าเขารักนายไง รักมากกว่าชีวิตของตัวเองซะอีก แล้วนายล่ะ รักน้องสาวของฉันมากพอที่จะเสียสละได้ไหม
ผมขอโทษครับ ขอโทษที่พาให้แบมไปเสี่ยงชีวิตกับผมอะ
ถ้าอย่างนั้นอ่ะ นายก็เลิกยุ่งกับแบมซะ แล้วนายก็ทำยังไงก็ได้ให้แบมอ่ะเกลียดนายแล้วก็เลิกยุ่งกับนายได้ไหม
ครับ
สองถุงใช่ไหมครับ สี่สิบครับ ครับ เออขอบคุณครับ อันนี้กี่ถุงครับ เอาสามถุงใช่ไหมครับหกสิบครับผม โอ้ ขอบคุณครับ เหนื่อยไหม
ไม่ค่ะ
เฮ้ยเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย นี่ เช็ดเหงื่อให้ นี่โอ้ยเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย
นี่มันอะไรกันนะไอซ์ ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
เออคือว่า
ฉันถามว่าเธอเป็นใคร เธอเป็นอะไรกับไอซ์
อย่าทำอะไรเอิญนะ
นี่ไอซ์ปกป้องเขาเหรอ
ใช่ เอิญเขาเป็น แฟนของไอ้
แฟน หมายความว่าไงอ่ะ จะเป็นแฟนได้ยังไง ก็เราสองคนกำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
แบมจะมาเชื่ออะไรลมปากผู้ชายอะ เราเลิกกันเถอะแบม ไอไม่ได้รักแบมแล้ว
พี่ไอซ์คิดดีแล้วเหรอที่โกหกเขาแบบนั้นอะ
บางครั้งอ่ะ เราก็ต้องโกหกคนที่เรารัก เพื่อให้เขามีชีวิตรอดอ่ะ
ยายแบม
พี่แอน หนูเจ็บ หนูเจ็บมาก
ยายแบม ยายแบมไหวไหม ยายแบมยายแบมเฮ้ยโอ๊ย ยายแบม ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะยายแบมยายแบม ยายแบม โอ๊ยใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะยายแบมยายแบม ยายแบม แบม แบม แบมเป็นไงบ้างอะ
พี่แอน
แบม หมอบอกว่าแบมต้องรีบผ่าตัดหัวใจด่วนอะไม่งั้นแบมจะไม่รอดอะ แบม แบมต้องแต่งงานกับ
พี่แอนคะ ชีวิตหนู หนูขอเป็นคนกำหนดเอง ข้าวเกรียบทอดไหมจ้าข้าวเกรียบทอดสดๆร้อนๆเลยจ้า มาซื้อกันเร็วๆจ้า
นี่แหวนแต่งงานของเรา แต่งงานกันนะแบม
ตกลง
ข้าวเกรียบทอดไหมครับ
ข้าวเกรียบทอดไหมจ้า ร้อนๆเลยจ้า ตกลงค่ะคุณดับเบิล แบมจะแต่งงานกับคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับแบมผ่าตัดหัวใจเสร็จแล้ว งั้นเราสองคนมาแต่งงานกันนะครับ
ค่ะ
ผมสัญญาว่าจะรักคุณคนเดียวและตลอดไป
ฉันก็สัญญา ว่าจะเป็นภรรยาที่ซื่อสัตย์แล้วก็รักคุณคนเดียวตลอดไปค่ะ
อุ๊ยน่ารักจังเลยเหมาะสมกัน มาก
โอ้ยเจ้าสาวสวยมากอะนะ
ไม่มีใครรักคุณมากเท่าผมแล้วนะแบม ถึงแม้เราสองคนจะไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ตาม บางครั้งความรักก็ไม่ใช่การครอบครองเสมอไป รักคือการให้ ให้สิ่งที่ดีที่สุดกับคนที่เรารัก ให้เขาได้มีชีวิตที่ดี แม้จะไม่มีเราอยู่ตรงนั้นกับเขาด้วยก็ตาม
อุ้ยแม่ แม่พับกระโปรงแบบนี้ซิปมันรูดไม่ได้
ก็ใครใช้ให้แกใส่กระโปรงยาวมาล่ะ ฉันก็ต้องพับขึ้นให้เห็นขาอ่อนแกนะสิ จะดึงลงมาทำไม
ป้าคะ ตรงนี้แต่งตัวไม่ได้นะคะ
เธออย่ามายุ่ง ฉันกำลังจะสอนลูกสาวของฉัน นี่ไง ไม่เห็นจะยากเลย เธอนี่เสียมารยาทจริงๆเลย ยังจะยืนดูอยู่อีก
เฮ้ย แม่ มันโป๊
โป๊สิดี แกจะได้งานที่นี่ไง เชื่อแม่เถอะ เดี๋ยวดีเอง และนี่ทำไมแกเรียกเงินเดือนแค่นี้ เรียกไปเลยห้าหมื่น เขาจะได้รู้ว่าเราเก่งและโดดเด่น อ๋อ เราต้องใส่นี่ด้วย ถอดรองเท้าโง่ๆของแกออกมาเลย และใส่คู่นี้แทน เร็ว
แม่
นี่แหละ จะได้สวยแล้วก็เซ็กซี่
<sighs>
ท่านประธานคะ ฝ่ายการตลาดมารอที่ห้องประชุมแล้วค่ะ
มาสมัครงานเหรอครับ
ใช่ค่ะ น้องบิวอ่ะ มีนัดสัมภาษณ์วันนี้ค่ะ
ยกเลิกการประชุม วันนี้ผมจะสัมภาษณ์งานด้วยตัวเอง ผมรอสัมภาษณ์กันอยู่นะ ถ้าน้องทำตัวดีเนี่ย ก็มีสิทธิ์ได้งานนะครับ เพราะผมเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัท ซึ่งมีอำนาจตัดสินใจสูงสุด เจอกันนะ
แกเห็นสายตาท่านประธานไหม แกได้งานนี้แน่ๆ แกเชื่อแม่สิ เอียงหูมา เดี๋ยวแม่จะสอนเคล็ดลับได้งานให้ แกต้องจำไว้ ฉันบอกแก แกต้องทำ เข้าใจไหม
เอ่อ ทำไมฉันไม่ได้ไปสัมภาษณ์ที่ห้องประชุมเหมือนคนอื่นนะคะ
ถ้าอยากได้งานก็ต้องมาห้องนี้
เข้ามานี้ แต่มาใกล้ๆไม่อยากได้งาน หืม <laughs>
ฟังให้ดีนะ แกต้องตามใจท่านประธานทุกอย่าง เขาจะจับนิดจับหน่อย แกอย่าเที่ยวดีดดิ้นไป มันไม่สึกไม่หลอหรอก แล้วแกต้องเรียกเงินเดือนห้าหมื่น รถประจำตำแหน่ง ที่พักประจำตำแหน่ง จำได้ไหม
ว่าไง <laughs> เธอได้งานนี้แล้ว <laughs> นี่จะเอาเรื่องท้องมาขู่ฉันงั้นเหรอ เธอมันใจง่ายเอง ที่มานอนกับฉันน่ะ แล้วก็คงจะใจง่ายกับคนอื่นเขาด้วย นี่ไปท้องใครเข้ามา จะมายัดเยียดความรับผิดชอบให้ฉันเหรอ
ไม่ใช่นะคะ ฉันไม่ได้มีใครอ่ะ ฉันมีแค่ท่านประธานคนเดียวอ่ะ
เข้ามาหาผมหน่อย เข้ามา ไล่เดนนี่ออกจากคอนโด แล้วยึดรถประจำตำแหน่งซะ
ท่านประธาน ฉันทำอะไรผิดอะคะ
เธอโกงบริษัทแอบรับเงินใต้โต๊ะหนึ่งล้านบาท นี่ไงลายเซ็นเธอชัดเจนไหม
เซ็นซะ เร็วเข้า ฉันมีอย่างอื่นต้องทำอีกนะ <laughs> ดี <laughs>
นี่พวกแกรวมหัวกันหลอกฉันเหรอ
จะฟ้องร้องก็ได้นะ เพราะยังไงอ่ะ ฉันก็ชนะเธออยู่แล้ว ลากตัวมันออกไป และปลดออกจากพนักงานด้วย
เกิดอะไรขึ้นพวกแกทำอะไรลูกฉัน
ลูกของป้าถูกไล่ออกโทษฐานยักยอกเงินบริษัทหนึ่งล้านบาท
ไม่จริงบิวไม่ได้ทำ
ท่านประธานเห็นแก่ความสัมพันธ์เลยไม่สั่งฟ้องร้องแต่ต้องออกจากงานและสั่งห้ามเข้าพบท่านประธานอีก
พวกแกมันเลวเอาเปรียบคนจนอย่างฉัน บิว
ถ้าจะต้องโทษใครก็ต้องโทษตัวป้าเองนั่นแหละที่สั่งสอนลูกสาวป้าเดินเส้นทางนี้ตั้งแต่แรก กลับ
บิว บิวฟื้นไปลูก บิวบิวเป็นไงมั้งลูกฟื้นไปลูก บิวบิวเป็นไงบ้างลูก บิวบิวบิว
ป้าเป็นใคร
โอ้โอ้บิวบิวจำแม่ไม่ได้เหรอลูก
ป้าเป็นใครอะ หิวหิวข้าวอะหิวข้าว
บิว แม่ขอโทษ แม่ขอโทษที่แม่ทำให้ชีวิตลูกต้องเป็นแบบนี้ ขอข้าวกินหน่อยจ้า ขอบคุณมากนะขอให้เจริญเจริญนะจ๊ะ ไปลูกไป ไปลูกไป ไปเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้ไป
ไม่รู้จะสงสารหรือสมน้ำหน้าดีอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นหรอ
ก็ป้าแกนั่นแหละที่สอนให้ลูกสาวตัวเองอ่ะจับผู้ชายจนพลาดท้องและเขาก็ทิ้งลูกสาวก็เลยแบบมีสติที่แบบไม่สมประกอบอะแก
เวรกรรมจริงๆ
นี่โชคยังดีนะที่แท้งเด็กไปก่อนไม่งั้นอ่ะคงต้องลำบากเลี้ยงเด็กกันอีก
นี่แหละนะ สอนลูกแบบผิดๆ อยากสุขสบายทางลัด สุดท้ายก็ต้องมาลำบากตอนแก่
จะโทษใครก็ต้องโทษตัวเองนั่นแหละกินข้าวเหอะ
กินข้าวนะลูกเดี๋ยวแม่ป้อน กินสิลูกกินดีๆบิวกินดีๆสิลูกเลอะหมดแล้ว
เก่ง
เลอะหมดแล้วลูก กินอีกกำลูก กินดีๆลูก ทำไมถึงได้เป็นแบบ